สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมต้นนะครับ และ Channel Living Sneak Peek กันอีกเช่นเคยครับ ช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างครับกับการระบาดของโควิดและรอบ2นะครับแล้วรอบนี้หลายๆ คนก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตกันอยู่ที่บ้านมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการ work from home นะครับบางคนพออยู่ในบ้านนานๆเข้านะฮะก็มีความสามารถนะครับฝึกฝนจนกลายเป็นเชฟกระทะเหล็ก บ้างก็ไปเป็นดาว TikTok ซึ่งเราได้เห็นมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับและในปีที่แล้วนี่เองเราก็เคยได้พาทุกคนนะครับไปดูบริการที่พาชมคอนโดในแบบที่ปลอดภัยและอุ่นใจมากยิ่งขึ้น กันกับ Sansiri Private Tour นะครับที่เขาจัดให้เราเฉพาะกลุ่มนะครับไม่เจอกับลูกค้าอื่น และมาถึงในปีนี้ครับก็มีบริการรูปแบบใหม่ที่ปลอดภัยและมั่นใจกว่าเดิม เพราะแค่คุณอยู่ที่บ้านนะครับคุณก็ไปชมคอนโดได้โดยไม่ต้องออกจากที่นี่เลยครับ ซึ่งก็คือการนัดชมโครงการกันสดๆ ด้วยบรรยากาศ 360 องศา ครบทุกมุมของโครงการ พร้อมๆ กับมีพนักงานคอยแนะนำและตอบคำถามตลอดเวลา เสมือนเราได้ไปชมโครงการจริงๆครับ ระบบนี้ดูได้ทั้งโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตที่ไหนก็ได้ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตให้ใช้งาน Sansiri Virtual Tour จะเป็นยังไงติดตามไปชมพร้อมๆ กับพวกเราได้เลยครับ วิธีลงทะเบียนนะครับง่ายๆ 3 ช่องทางได้แก่เว็บไซต์ของ Sansiri ทุกโครงการที่กำลังเปิดขายอยู่ครับ หรือโทรผ่าน call center 1685 หรือติดต่อไปที่ Line Official Account @sansiriplc ก็ได้ครับ ที่เหลือก็รอให้พนักงานโทรมา confirm นัดพร้อมส่งลิงก์มาให้เรา และเราก็ใช้ลิงก์นั้นคลิกเข้าชมโครงการได้เลยครับ
หลังจากที่เราได้ทำการ Register ลงไปในระบบของ Sansiri เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้รับลิงก์ที่ทางเซลล์ส่งมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล ทาง SMS หรือทาง LINE ก็ได้นะคะ แต่ต้องย้ำก่อนว่าเวลาได้ลิงก์มาแล้วเนี่ย อยากแนะนำให้ไปเปิดกับเบราว์เซอร์หรือ Safari หรือ Chrome หรืออินเทอร์เน็ตนะคะ ตอนนี้นะบ่ำได้ทำการรับลิงก์จากเซลล์มาแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปกด Join Session เพื่อที่จะไปพบกับเขานะคะ
สวัสดีค่ะคุณบั๋มนะคะ
ค่ะ
นุ้ยก็จะมารับหน้าที่พาคุณบั๋มนะคะ Sansiri Virtual Tour นะคะ ก็เสมือนได้ชมอยู่ที่ sales gallery จริงๆเลยนะคะ โครงการนี้ชื่อว่าโครงการโอกาเฮาส์ซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งแปลว่าขุนเขา เราก็ดึงในส่วนของธรรมชาตินะคะ ที่อยู่บริเวณขุนเขาก็ไม่ว่าจะเป็นสายลมแสงแดดนะคะ เข้ามาในการออกแบบตัวโครงการของเรานะคะ เป็นอาคารสูง 47 ชั้นค่ะ บนเนื้อที่ทั้งหมด 5 ไร่ โครงการนี้ค่ะ เรามีจำนวนยูนิตทั้งหมด 178 ยูนิต พาทัวร์ชมในส่วนของตัว Facility นะคะที่ชั้น 8 ที่นุ้ยสมัครชมในวันนี้นะคะ จะเป็นห้องตัวอย่าง Type 1B Boy นะคะ พื้นที่อยู่ที่ประมาณ 34 ตารางเมตร คุณบักมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ
อืมค่ะ อันนี้คือทางลูกค้าค่ะสามารถเป็นคน control ภาพเองได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ด้วยเช่นกันค่ะ คุณบั๋มต้องการที่จะกลับมาดูอีกครั้งหรือว่าย้อนกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งสามารถแจ้งนุ้ยได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ อันนี้บอมสามารถเรียกเพื่อนเข้ามาจอยไลฟ์กับเราได้ไหมคะ
ค่ะ
อยากให้เขาได้เข้ามาดูด้วย
ยินดีเลยค่ะ ถ้าคุณบั๋มต้องการที่จะให้เพื่อนเข้ามาร่วมไลฟ์กับเราก็สามารถที่จะส่งลิงก์นะคะที่นุ้ยส่งให้คุณบั๋มเมื่อสักครู่นี้ทางอีเมลอะค่ะ เราสามารถแชร์ลิงก์นั้นค่ะส่งต่อเพื่อนให้เลย
จะทำให้เราเห็นเลยว่าเราสามารถชวนเพื่อนหรือคนในครอบครัวนะคะ เราเรียกคนที่มีอำนาจในการรูดบัตรมาให้เราได้นะคะ เราก็สามารถเรียกเขาเข้ามาชมไลฟ์มาชมโครงการอันนี้ไปพร้อมๆกับเราได้เลย วิธีการนะคะก็คือเราสามารถ Copy link ที่เราได้มาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ส่งต่อไปให้เพื่อนเราได้เลย
เมื่อสักครู่นะครับคุณบ่ำเนี่ยเขาใช้วิธีการเข้าผ่านคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งมันก็ได้ภาพชมภาพใหญ่ๆแต่ทุกคนครับสิ่งที่สะดวกที่สุดและพกติดตัวเราตลอดเวลานั่นคือโทรศัพท์มือถือเราก็สามารถที่จะใช้งานในการเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ Sansiri Virtual Tour ผ่านโทรศัพท์มือถือได้เหมือนกันนะฮะคือการเราก็กดคลิกเข้าไปนะครับในลิงก์เขาแต่จะทำให้ดีสุดนะเรา copy link นะครับแล้วก็ไปเปิดในเบราว์เซอร์ที่เราใช้อยู่นะฮะ You are in waiting room นะฮะก็คือมาแล้วแล้วกดเข้าไป join session ครับนี่เราจะเข้ามาอยู่ในส่วนนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะครับแล้วเราก็อยู่นะฮะใน session นี้ครับคุณนุ้ยแนะนำต่อเลยได้เลยครับ มากันอีกรอบนะฮะ
ตอนนี้นุ้ยกำลังจะพาทัวร์ชมในส่วนของตัว Facility นะคะที่ชั้น 8
เหมือนเราได้ไปยืนอยู่ในฟิตเนสในโครงการจริงๆเลย เพราะว่าสามารถเห็นได้รอบ 360 องศาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันคล้ายๆกับเวลาเราเข้า Google Map แหละเนอะแล้วก็เข้าไปแบบลากดูซ้ายขวาเส้นทาง
ใช่เลยค่ะ
อ๋อ อ่ะสมมุติว่าเรานะคะอยากลองเข้าไปดูวิวตรงนี้เพิ่มขึ้นเราลองซูมเข้าไป นี่นะคะพอเราชมโครงการกันเพลินๆ แล้วถ้าเกิดว่าทำยังไงดี รู้สึกว่าหิว อยากจะไปหาขนมทาน เราสามารถปิดกล้องได้ด้วย เราก็แค่กดไปที่รูปกล้องตรงนี้ ปิ้ง กล้องเราก็จะตัดไป ถ้ารู้สึกว่าขอปิดเสียงหน่อย นี่กดไปที่ไมค์ตอนนี้ก็จะปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะแอบไปแบบว่าขออนุญาตนะคะ ตอนนี้แบบปวดท้องมากเลย เราก็ดูโครงการในมือถือได้นะคะ แล้วเราก็แอบไปเข้าห้องน้ำโดยที่เซลล์ก็จะไม่ได้ยินเสียงเราพรวดพราดนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ทาง Sansiri เนี่ยเขาคิดมาเผื่อแล้วแหละ คุณสามารถปิดกล้องปิดเสียงแล้วก็นั่งดูแบบนี้ปกติได้เลยนะคะ
ก็ตรงจุดนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของส่วนกลางที่บริเวณชั้น 47 นะคะที่นุ้ยพาขึ้นมาชมค่ะตรงจุดนี้ที่เราอยู่ค่ะเราเรียกมุมด้านนี้ว่าเป็น co-working space นะคะ
แบบอาจจะขอลงไปดูข้างล่างอีกทีนึงค่ะเฮ้ยจริงๆคือจริงๆจะบอกว่าถ้าตอนเราอยู่โครงการเนาะเราอาจจะบอกว่า เมื่อกี้ลืมดูว่าข้างล่างมีอะไรแล้วก็อาจจะแบบว่ากระอักกระอ่วนในการขอคุณเซลล์เขาลงไปดูอีกรอบนึงนะอาจจะเกรงใจแต่ว่าคุณนุ้ยก็สามารถคลิกเดียวพากลับลงไปดูชั้นล่างใหม่ได้เลยนี่นะคะและอีกหนึ่งข้อดีคือบางทีเราฟังเนี่ยเราอยากจดข้อมูลเยอะๆใช่ไหมคะเพื่อไปประกอบการตัดสินใจเนาะเราสามารถจดได้เลยเนี่ยอยู่หน้าคอมเรานะคะเตรียมกระดาษปากกามานั่งจดข้อมูลได้เลยโอเคค่ะคุณนุ้ยเข้าไปดูในห้องกันต่อได้เลยค่ะ
ก็ห้องตัวอย่างห้องแรกนะคะที่นุ้ยจะมาชมในวันนี้นะคะจะเป็นห้องตัวอย่างไทป์ 1B Boy นะคะพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 34 ตารางเมตรนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ
เอ๊ะ ถ้าจะขออนุญาตกลับไปดูที่ห้องนอนอีกรอบได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวนี้ขออนุญาตเปิดปุ่ม control นะคะให้คุณบั๋มมาค่ะสามารถเลื่อน control ภายในห้องได้เพื่อรับชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อ
เชิญเลยค่ะคุณบั๋ม
โอเค อ๋อสามารถคลิกเข้าไปตรงนี้นี่เป็น thumbnail นะคะเปิดเข้ามาเขาจะแบ่งเป็น section เป็น part ต่างๆในห้องนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้อง living bedroom หรือว่า bathroom สมมุติว่าเมื่อกี้เราอยากจะกลับเข้าไปดูที่ bedroom ใหม่นะคะสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนี่เห็นไหมแต่ละหัวข้อ จะมีให้
โอเคค่ะตอนนี้เป็น2ห้องนอนแล้วนะคะโอเคค่ะห้องนี้ค่ะจะเป็น2ห้องนอน2ห้องน้ำเนื้อที่จะอยู่ที่ 49.72 ตารางเมตร
โอเคค่ะก็ข้อมูลโครงการวันนี้เรียบร้อยนะคะยังอันนี้อยากจะทราบอันนี้สำคัญมากๆเลยพอเราดูเสร็จแล้วเนี่ยอีกหนึ่งหลักในการตัดสินใจคือราคาค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆไหมคะโครงการโอกาเฮาส์ตอนนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ อันนี้ ค่ะตอนนี้ก็โครงการของเรานะคะเป็นโครงการที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมเข้าอยู่นะคะก็ตอนนี้เราก็จะมีโปรโมชั่นนะคะอยู่ฟรี2ปีนะคะแถมยังได้ในส่วนของตัวฟรีค่าใช้จ่ายณวันโอนด้วยนะคะ
ซึ่งก็จะเห็นได้เลยว่ารายละเอียดต่างๆทั้งหมดนะคะทางเซลล์ทางโครงการสามารถตอบคำถามเราได้หมดเลยเราอยากเห็นแปลนห้องเราอยากเห็น
ค่ะ
layout เราอยากเห็นอะไรนะคะติดต่อไปเขาส่งข้อมูลมาให้ได้หมดแม้กระทั่งภาพที่เหมือนภาพโครงการจริงแบบนี้นะคะเราก็จะได้เห็น ด้วยตาตัวเองเลย
ก็ตอนนี้นะคะเราก็มีช่องทางวิธีการจองนะคะแบบออนไลน์คุณบังสามารถที่จะจองได้โดยก็จะทำการจองนะคะแล้วก็ออกตัวสัญญาซื้อขายนะคะพร้อมส่งไปให้ลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะ
เรียกได้ว่ากดดูวันนี้จ่ายวันนี้เป็นเจ้าของคอนโดได้วันนี้เลยทีเดียว
ทุกคนเป็นไงกันบ้างครับกับการพาไปดูคอนโดนะครับรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Sansiri Virtual Tour พูดง่ายๆคุณนั่งอยู่ในบ้าน
ค่ะ
อยู่ในคอนโด หรืออยู่ที่ไหนก็ตามแต่บนโลกใบนี้อยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องครัว
ค่ะ
นะฮะอยู่บนยอดดอยคุยกับเซลล์ได้
แต่ว่าจะคุยรู้เรื่องไม่รู้เรื่องอีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าสัญญาณก็เป็นสิ่งสำคัญมาก
<laughs> ครับ คุณใส่ชุดว่ายน้ำอยู่ใช่ไหมครับคุณก็คุยได้
ค่ะ เพราะว่าเราสามารถปิดกล้องได้
เพราะเรามั่นใจครับผมนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
Sansiri Virtual Tour ครั้งนี้นะคะมีวิธีการที่ง่ายมากๆเริ่มตั้งแต่เราสามารถ
ครับ
register เข้าไปในเว็บไซต์
หรือใช้วิธีการโทรศัพท์นะครับผ่าน call center Sansiri หรือเข้าไปทักที่ LINE @Official ของเขาได้
ของโครงการนั้นๆที่เราสนใจนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งรายชื่อของโครงการที่เข้าร่วมในโปรเจกต์นี้นะคะเดี๋ยวเราจะขอทิ้งไว้ให้ในใต้คอมเมนต์นะเพราะว่ามีหลายโครงการมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ ครับ
XT เอกมัย XT พญาไท The Line พหลโยธิน
อืม
The Base สะพานใหม่และต่างๆนานาอีกมากมาย
โอ้โหคุณจำได้ยังไงเนี่ย
มีโพยอยู่ตรงนั้น
<laughs>
<laughs> หลังจากที่เรา register เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีการส่งลิงก์นัดหมายมาพอเราถึงวันเวลาที่กำหนดปุ๊บคลิกลิงก์เข้าไปก็จะเป็นภาพอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เลย
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์หรือว่า iPad Tablet ต่างๆนะคะและที่สำคัญค่ะอันนี้เป็นสิทธิพิเศษมากๆใครที่เข้ามาชม Sansiri Virtual Tour สนใจโครงการและต้องการจองเขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
เฉพาะของการดู Virtual Tour นะครับคุณจองแล้วเนี่ยคุณก็จะได้รับทองคำอีก1บาทเพิ่มไปด้วย เป็นสิทธิพิเศษนอกเหนือเพิ่มเติมนะครับจากแต่ละโครงการที่เขาทำให้คุณเป็นอีกหนึ่งนะครับทางเลือกสำหรับทุกคนนะครับหรือใครที่กำลังอยู่ในช่วงที่อยากจะหาดูบ้านหรือคอนโดนะครับเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยที่ต่อไปของคุณ
ค่ะ
นะครับคุณก็สามารถเลือกใช้ Sansiri Virtual Tour กันได้โดยความปลอดภัยและกังวลโดยเฉพาะในช่วงโควิดตอนนี้ครับ
ฝาก Living Sneak Peek ไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ
พบกันใหม่นะครับคราวหน้าเราจะไปนั่งรีวิวกันอยู่ที่บ้านไหนหรือห้องไหนนะครับเดี๋ยวเจอกันได้ที่เช่นเคยนะครับกับพวกเรา Living
Sneak Peek